สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมธรธนาชัยจาก Truly Studio วันนี้นะครับจะมาแชร์ขั้นตอนการทากาว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการทากาวเนี่ยจะมีวิธีการทำยังไง ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะต้องเตรียม ในส่วนของกาวนะครับ กาวเราก็จะใช้เป็นกาวยางทั่วไปนะครับ แล้วก็แปรงทากาวนะครับ อันนี้เนี่ยชิ้นงานมันมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ เราก็อาจจะใช้แปรงที่มันใหญ่หน่อย เรามาดูวิธีการทากาวนะครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้แปรงทากาวให้เหมาะสมกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เราอาจจะใช้เป็นเขียงยางหรือเขียงไม้ก็ได้นะครับ ลองไว้ที่ด้านล่างแบบนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาชิ้นงานวาง ให้เสมอกับขอบ เสมอกับขอบด้านข้างแบบนี้ ใช้แปรงจุ่มกาวทีละน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ทำการ ปาดออกด้านข้าง เราก็จะทำการปาดอย่างนี้ ปาดอย่างนี้ นะฮะ ค่อยๆปาดแบบนี้ ปาดให้เรียบนะครับ อย่าให้กาวมันตกค้างเป็นก้อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็หมุน อีกทางหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็อาจจะ ปาดเข้ามาลึกหน่อย อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เอียงแปรงประมาณสัก 45 องศานะครับ เวลาที่เราปาดอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุน การทาแบบนี้เนี่ยมันจะเรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ตัว กาวเนี่ยก็ไม่เปลืองนะครับ เราจุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ทาได้พื้นที่อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็หมุน ทาไปเลยนะครับ เราก็ต่อกันเลยนะครับ ต่อจากด้านในออกไปเลย โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ ผึ่งเอาไว้นะครับ แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาทานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็วางให้เสมอขอบ จุ่มกาวพอประมาณนะครับ ปาด ออกไปอย่างนี้ หมุนด้านข้าง ตรงนี้เราก็อาจจะทาเข้ามาลึกนิดนึงนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะปล่อยให้กาวเซตตัวสักครู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปประกอบตามขั้นตอนได้เลย